เอา เอา อ๋อใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ อ๋อ จู่ๆก็อยากเข้าครัว วันนี้อยากเข้าครัวเด้อ เออ เราก็เลยจะมาเล่น Cooking Simulator กันนะคะ เปลี่ยน อ่า ขอโทษค่ะ อันนี้มีอะไรบ้าง Decoration เราจะเป็นครัวแบบไหนดี ฮาโลวีน สองพันยี่สิบ มันเลยมาแล้วนะสิ ช่วงนี้ เออใกล้จะคริสต์มาสแล้วเนาะ Winter Holiday ไปสิ สวยงาม ต้อนรับคริสต์มาสกันเลยนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วเด้อ สวยจังเลยนะ เออ งดงามสุดๆไปเลยล่ะ เอา basic ก่อนแล้วกัน ปลาคอสอะไร ปลาคอสมันคือปลาอะไรวะ เสียงมันแสบแก้วหูมาก มีตะกร้าป่ะ ไม่มีหรอ อ้าว กดคลิกตรงนี้ก็ได้ เราต้องการปลาคอส <laughs> เครื่องบินมึงก็ยังบินไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย พลาสติกโบ เราจะเอาเครื่องปรุง เอาของใส่ปลาคอสนี่มันเอาตรงไหนล่ะ อุ้ย วางก่อน โอเค ปลาคอส ปลาคอส ทำไมกูเตี้ยจังวะกูยืน ปลาคอส เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ เอาไปตามความพอใจของเรานะคะ เชฟ มันมีเวลาไหมเนี่ยคะเชฟ ไม่น่าเนาะ คืออะไรอ่ะ อุ้ยอย่าแตก อย่าแตก ทำไมมันเดิน <laughs> Shift <laughs> Drop Rotate แบบนี้ เทออกมา คู่ มึง เฮ้ย โอเค เลิศค่ะเลิศ โอเค เป็นผงเลยเหรอ แล้วใครมันคุยกันอะไรกันข้างนอกวะ เสียงว่าแย่ๆๆเหมือนยังยังกับตลาด หนึ่งสองสามสี่ห้าเลิศ ห้า เกินแน่เกินแน่ อุ๊ย ไอ้เกินทุกอันเลยอ่ะ <laughs> ทำยังไงดีนะ สามสิบห้าวิยังอ่ะยัง อุ้ยตกแต่งสวยมาก คริสต์มาสกำลังจะมาถึงแล้วราคาทุกคน ไอ เออ ตั้งนาฬิกา เฮ้ย เอามันตั้งพี่มีโปรแกรมทำไมพี่ถึงไอ้นี่ไม่ได้วะ พี่มีโปรแกรมนะ สี่สิบห้าวิตั้งไปห้าสิบไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใช่ว่ากูเคยเล่นมาแล้วมันมาเล่นครั้งที่สองแล้วมันจะดีขึ้นนะ เล็กไปปะ เอ้ากูสับจนป่นหมดละ เสิร์ฟปะเสิร์ฟปะ ขอดูหน้าตาอาหารหน่อยขอที่แสงสว่าง เออเลิศเออเลิศนะคะ ลูกค้าแม่งยังรอแดกอยู่อีกแล้วเนี่ย หน้าด้านนะมึงอะ <laughs> ด่าลูกค้าว่าหน้าด้าน อุ้ย guest complain ใส่ขนาดมะนาวมาผิด อย่าเลือกมากดิใส่มะนาวมาก็ใช่ว่าจะกินหรือเปล่า เขี่ยทิ้งหรือเปล่ามึงอะ อันนี้ดูเหมือนขนมสุดละฟรุตสลัดมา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  โอ้โห <laughs> ใส่เพียบเลยเวน เดี๋ยวเสร็จจานนี้เดี๋ยวเราจะไปสถานที่อื่นนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวนะมึงทำสลัดมึงต้มน้ำสลัดด้วยเหรอ นี่นะ <laughs> แวบ แวบเลิศ <laughs> เออคนจริงเขาต้องกินทุก ได้โปรดละใครก็ได้กูอยู่ใกล้สุวรรณภูมิหรือไงวะเนี่ยทำไมเสียงมันดังจัง เทน้ำเขียว ลาดลงไปหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังไม่เอา เสิร์ฟกระถุงเท้าซานตาคลอสก็เลิศอยู่หรือเปล่าแกดูสิ เฮ้ยเฮ้ยมึงขยับแรงยังอะ ไปกิ่งกระเด้งสีม่วงเก่งสีเขียวเก่งเก่งทุกสี ไปกิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง น่าจะหมดแล้ว อุ้ย อุ้ย เฮ้ยนี่คือพิซซ่า ดี แอล ซี ยินดีต้อนรับอุ้ยแต่สวยมากดูดิ อิตาเลียนเหรอคะ อุ้ยข้างนอกเป็นทะเลด้วยอ่ะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะแท็บเล็ต What ขอสำรวจหน่อยแล้วกันโอ้ยมันมันสวยมากเลยว่ะ ดี แอล ซี ที่สวยงามเหรออุ้ย แกมันโคตรจะในฝันมากๆอยากมีครัวติดทะเลอย่างนี้จังเลย สมมติกูกูมีครัวติดทะเลแล้วแบบว่ากูผัดกะเพรากินทุกวันเลย <laughs> คนมาเที่ยวหาดแม่งคงจะจามกันไม่เลิกอะแสบจมูก อุ๊ย ไปไหนอ่ะ โอ้ โอ้ มีโดสำเร็จรูปปะ <laughs> กูไม่อยากทำเองอะ <gasps> มันสวรรค์คนคนแดกเลยนี่หว่ามีสามห้องเลยเหรอ กูควรจะต้องอยู่ห้องไหนอะ อุ๊ย ฟรุตตี้เดมาเร่อะไรวะน่ะ เมนูเหรออะไรฟรุตตี้เดมาเร่เดมารุ่งอ๋อชิบหายละ <sighs> สอนกูทำก่อนไหน tutorial กูอยู่ไหน อ่ะถ้าไม่มีนะกูมั่วนะบอกให้กูมั่วเลยนะ ว่าแต่แป้ง เขาต้องไปนวดแป้งก่อนปะ อันนี้ปะวะ เฮ้ย dough mixer นี่ไง หาแป้งไอ้นั่นน่ะนิวยอร์กอะไรก็ไม่รู้ มันก็เขียนมาแป้งนะ โอ้โหได้เป็นถุงเลย สามสามกิโลครึ่งเหรอ <gasps> เอาสามกิโลครึ่งนี่ ร้อยกรัมละ ทำไมแป้งมัน <laughs> ไหลไปอย่างนั้นวะ ไม่อยากเชื่อว่าทำพิซซ่ามันยากขนาดนี้ แม่ง นี่ถึงเป็นสาเหตุที่กูซื้อแดกดีกว่า ไอเหยือกเนี่ยนะ โอ้โหเชื้อลงเชื้อโรคไม่กลัวเหรอ โอ้ยแค่ขวดมันก็ไม่น่าจะใช้ทำไอ้นี่แล้วอะ อ้าว กิ่งกระเด้ง <laughs> ศาสตร์ โอ้ โอ้ ใส่หมดขวดเลยก็ได้นี่เราตวงมาพอดีอ่ะ สองจุดสาม ลิตร เอ้าขาดอีกนะขาดอีก ศูนย์จุดสี่ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ ทำไมเกลือมันเกินขนาดนั้น ฮะ ทำไมเกลือมันเกินเยอะจังอะเค็มแน่พิซซ่าเค็ม ชิบหายแล้ว <laughs> พิซซ่าเค็มแน่นอนอันนี้ ตายตายตาย มึงให้คนไทยมาทำพิซซ่าแท้เนี่ยเรียบร้อยใส่สับปะรดโดนตบหัวแน่นอน <laughs> กูจะบอกว่าแม่กูชอบกินพิซซ่าฮาวายเอียนมากแบบว่าใส่สับปะรดกันแบบว่า ชุลมุนวุ่นวายก้อนแค่นี้เลยเหรอยี่สิบกรัมเนี่ยนะ ใส่ก้อนเดียวฟูเลยเหรอ อุ๊ย <laughs> เหมือนใส่คนอก้อนเลยอะยีสต์ รอบนี้ไม่พลาดไม่หวานแต่เค็มมาก <laughs> ถ้าพิซซ่าเค็มให้เดาไว้ก่อนว่าเป็นคนไทยทำ อ้าว เอ๊ะ อ๋อปิดก่อนปะ <laughs> ปิดไม่ได้ อ๋อปิดฝาก่อนแล้วค่อยกดเงี้ยเหรอ อ่า เฮ้ย อุ้ยเลิศ อุ้ยมาเป็นแบบว่าเป็นน้อง <laughs> เป็นน้องเป็นก้อนเลยเค็มแน่ขอชิมได้ปะ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด มึงเอามาทั้งพวงได้ไหมเนี่ยฮะ โอ้ยกูกด unlimited มากตอนนี้โอ้ยกระเทียมเพียบเลยนะแหม อย่าคาดหวังกับกูมากแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ โอ้ย อ๋อใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ อ๋อ เลิศ อ้าว เลิศเอาบาสเกตมาดิ เอา กิ่งกระเด้ง กิ่งกระเด้งไม่เลิกเลยเก็บตามพื้นเอาเอาเลิศ อ๋อมันทำงี้ได้ <laughs> ก็บอกกูแต่แรกดิ insert จี เอ็น container อ๋อใส่อันนี้ โอ้แล้วก็ เขาทำซอสอย่างนี้กันเหรอ เสร็จละ ขอดูหน่อย <gasps> ซอสดูดีมากเลยค่ะ หอยไปครบ เลิศค่ะสู่ประตูสวรรค์ โลเดโด วึก อุ้ยเลิศ ขอบคุณมากค่ะ เอ้า เวรกรรมแวว แวว อุ้ยสวยเลยสวยเลย อ่ากูเข้าใจละ <laughs> กูเข้าใจละตอนนี้กูเข้าใจละว่าทำยังไงไอ้ควาย กูเหลือจะเชื่อทุกอย่างต้องใส่คอนเทนเนอร์หมดเลยหรือไงเนี่ย อ้าว เท่าเดิมว่ะ จะเทเท่ไปไหนเนี่ย ยี่สิบหกกรัม เท่าไหร่มันเอาร้อยยี่สิบแปดอุ๊ยจะเสร็จแล้วเหรอแก มึงไม่หันทางอื่นบ้างอ๋อมันหันได้นี่ เออก็ไม่บอกล่ะ ว่ามันหันได้อะ หน้าส้นตีนมากตอนนี้ ใส่เข้าไป เอาอีกเอาเยอะเอาแรงๆเอาแรงๆ <laughs> เผาจนบ้านไหม้หมดแล้วเผาจนครัวไหม้ไปเลยค่ะเอาเลยเอาเลย พิซซ่าพิวเออว่ะต้องใช้อันนี้หรือเปล่า แมว แล้วก็ โอ้โหวางตำแหน่งได้ด้วย ตำแหน่งไหนก็ได้เอาไป อือ เสร็จแล้วล่ะต้องกลับด้านเออกลับด้านก็แย่แล้วพิซซ่าบ้านมึงกลับด้านเหมือนทอดไข่หรือไง เฮ้ยดูดีจัดเลยค่ะทำไงดีเนี่ยดูน่ากินทุกอย่างเลย เสิร์ฟตรงไหนเสิร์ฟตรงนี้หรอ <laughs> แดก โอ้เค็มหน่อยนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะขอ จบการ ทำอาหารไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะเราได้มาทำพิซซ่าที่เราไม่เคยทำแล้วก็ครัวใหม่ที่แสนสวยงามสีเหลืองอร่ามฉ่ามฉามอย่างนี้นะคะทุกคนไปนอนไปหาพิซซ่ากินกันให้หมดเลยนะ วุช